Welcome to Teacher A Classroom ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนครูเอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ My Family My Family นักเรียนทราบไหมคะว่า My Family หมายถึงอะไรนะคะคำว่า family ก็คือครอบครัวค่ะ ส่วน my ก็คือของฉัน เมื่อรวมกันแล้วนะคะ ก็จะหมายถึง ครอบครัวของฉันค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้มารู้คำศัพท์เกี่ยวกับ My Family หรือครอบครัวของฉันกันค่ะ เราไปดูเลยค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้จักเกี่ยวกับ My Family นะคะนักเรียนเห็นรูปแล้วนะคะ นักเรียนลองเดาดูสิคะว่ารูปนี้น่าจะเป็นใครค่ะ โอเค father father repeat after me please father father คือใครคะนักเรียนทราบไหมคะ Father is mean พ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้เมื่อมี father ก็ต้องมีคำว่า mother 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 แม่ Grandfather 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 คำว่า grand นะคะ หมายถึงใหญ่ father หมายถึงพ่อนะคะ พ่อที่แปลว่าใหญ่แล้วก็แก่แล้วนะคะ ก็คือ ปู่หรือตานั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ grandmother grandmother ย่าหรือยายคำศัพท์ต่อไปนะคะ sister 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 พี่สาวหรือน้องสาว Brother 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 พี่ชายหรือน้องชาย Uncle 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 อาหรือลุงที่เป็นผู้ชายนะคะ Aunt aunt ป้าหรือน้าที่เป็นผู้หญิงค่ะ Daughter, daughter, daughter ลูกสาวค่ะเรามาดูในรูปนี้นะคะ ลูกศรชี้มาที่เด็กผู้ชายคนนี้ daughter แล้วก็ต้องมี son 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 ลูกชายค่ะ Friends, friends, friends เพื่อนค่ะ Cousin, cousin, cousin ลูกพี่ลูกน้อง ต่อไปเราลองมาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับคุณครูค่ะ Are you ready? 1, 2, 3, let's go. Unit 2 My Family ครอบครัวของฉัน Father, father พ่อ Mother, mother แม่ Grandfather, grandfather ปู่หรือตา Grandmother, grandmother ย่าหรือยาย Sister, sister พี่สาวหรือน้องสาว Brother, brother พี่ชายหรือน้องชาย Uncle, uncle อาหรือลุงที่เป็นผู้ชาย Aunt, aunt ป้าหรือน้าที่เป็นผู้หญิง Daughter, daughter ลูกสาว Son, son ลูกชาย Friends, friends เพื่อน Cousin, cousin ลูกพี่ลูกน้อง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ที่เราทบทวนไป นักเรียนจำได้ไหมคะ คราวนี้เราลองมาเล่นเกมกันดูนะคะ ว่าเราจะจำคำศัพท์ที่นักเรียนได้ฝึกทบทวนกันไปเมื่อสักครู่หรือไม่นะคะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว Let's go คำที่หนึ่งค่ะ โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ Father, father คำที่สองค่ะ ตอบเลยนะคะ เขียนความหมายลงไปเลยนะคะว่าภาษาไทยหมายความว่าอะไร คำที่สามค่ะ เขียนความหมายภาษาไทยลงไปเลยนะคะ จำกันได้หรือไม่ ไม่ยากเลยนะคะ โอเค คำที่สี่ค่ะ keyword ของคำนี้อยู่ตรงนี้นะคะ และตรงนี้ค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ย ต่อไป the last one คำที่ห้าค่ะ ว้าว ง่ายมากเลย ลองเขียนความหมายภาษาไทยลงในสมุดกันดูนะคะ โอเค time's up เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำแรก father, father. What does it mean? หมายความว่าอย่างไรคะ Father ก็คือพ่อนั่นเองค่ะ ถูกต้องไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ Mother, mother คือแม่ค่ะ Brother, brother คือใครเป็นไปไม่ได้นอกจากพี่ชายหรือน้องชายค่ะ Grandmother, grandmother ย่าหรือยายค่ะ Friends Friends เพื่อนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกต้องไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูการบ้านกันนะคะ This is your homework ว่านักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ My Family แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำ My Family Tree นะคะ เขียนแผนภาพ ความคิดของนักเรียน เกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียนนะคะ ว่าในครอบครัวของนักเรียนเนี่ย มีสมาชิกกี่คน และมีใครบ้างนะคะ โดยในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนะคะ แต่ถ้าหากมีรูปภาพก็สามารถนำมาติดได้เลยนะคะ ด้านล่างเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเราคือใคร นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างมีสมาชิกทั้งหมด 6 คน ถ้าหากครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนมีมากกว่า 6 เราก็เพิ่มได้ค่ะ แต่ถ้ามีน้อยกว่า 6 นะคะ เราก็ปรับให้ตรงตามสมาชิกของเราในครอบครัวได้เลยค่ะสำหรับรูปแบบของ Family Tree นะคะ นักเรียนนะคะ สามารถออกแบบได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยค่ะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูนะคะ ยกมาให้ค่ะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มีรูปผลไม้นะคะ แล้วก็ใส่รูปสมาชิกในครอบครัวของเราลงไปค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็เขียนนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้างค่ะ แต่หากนักเรียนนะคะ ยังไม่เข้าใจหรือคิดไม่ออกนะคะ นักเรียนก็สามารถไปดูใน Student Books นะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนได้ในหน้าที่ 11 ได้เลยนะคะ หรือจะสามารถสอบถามคุณครูได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครู และก็โพสต์มาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Bye bye see you next time แล้วเจอกันค่ะ